สวัสดีครับมือใหม่ปลูกอินทผลัมควรรู้นะครับเวลาอินทผลัมติดลูกเนี่ยเขาต้องมีการโยงนะครับผมโยงก้านลูกเขานะครับไว้นะครับเพราะสั้นมาเชียเฮ็ดให้หักได้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับเวลาเขาโยงนะครับเขาควรจะโยงตรง ใกล้ๆกับ ตรงที่เขาติดอ่าเขาเรียกว่าแซงลูกเขานะครับผมอย่ามาโยงไว้ต่ำนะครับพอโยงไว้ต่ำมันจะเกิดขึ้นหยังขึ้นนะครับนี่เห็นบ่ครับ มันจะหักนะครับเพราะว่าพอลูกอินทผลัมมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันรับน้ำหนักบ่ได้นะครับมันก็จะโค้งปุ๊บจังซี่นะครับโค้งแบบนี้แล้วมันก็จะหักโป๊ะลงไปเลยนะครับอันนี้ก็ด้วยความที่เป็นมือใหม่นะครับอันนี้ก็เลยเอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับเวลาเขาโยงเขาควรโยงไว้ใกล้ๆพี่นะครับผมสูงๆพี่นะครับและที่สำคัญนะครับ อ่าก้านใบนะครับก้านใบในก้านเดียวนี่เอาน้ำหนักเขาบ่อยู่นะครับรับน้ำหนักบ่อยู่เขาต้องโยงใส่ก้านอื่นไว้นำนะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าพอเขาลูกลูกเขาใหญ่มานะครับเห็นบ่ครับนี่มันก็จะมีน้ำหนักหลายนะครับเห็นแบบนี้นี่สองถึงสามโลเลยนะครับ ผมก็เลยเอาประสบการณ์ที่เจอมานะครับมาแนะนำกันนะครับเพราะอยากให้เกิดการสูญเสียนะครับ เพราะว่า มันเสียดายนะครับเพราะว่าซัวมันจะติดลูกนะครับ สามสี่ ปีแล้วก็พอติดลูกแล้วก็มาร่วงแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เกิดจากความผิดพลาดของเจ้าของนะครับโดยความที่เป็นมือใหม่นะครับก็เอามาแนะนำกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมจังไหนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผม